ข้อที่ สิบหกขีดสามสิบสาม นอร์ตันแบบสบายใจ
โอเค ข้อ สิบหกขีดสามสิบสาม ครับ โจทย์สั่งจำไว้เลยนะ ถ้าเจอข้อไหนที่มันแบบเทวินินนอร์ตันอ๋อไม่สิ ถ้าข้อไหนที่ถามหา ไอ แอล อย่างเดียวนะลูกนะ ซึ่งในในชีวิตจริงส่วนใหญ่เวลาเราไปเจอปฏิบัติจริงๆนะ เขาจะถามหา ไอ แอล ตัวเดียว ระบบเป็นไงเขาไม่สนนะครับ ใช้เทวินินนอร์ตันไปเลยลูก นะครับคำนี้คำตอบคือ ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ทำไมมีสี่ตัว เพราะว่าอีตัวเนี้ย ยังไง จะปัดจะปัดตัวที่สามขึ้นก็ก็เกรงใจ จะทิ้งก็เกรงใจ อ่ะมาด้วยกันเลยก็แล้วกันอะไรแบบนี้เนาะบางทีจำเป็นต้องใช้สี่ตัวก็ใช้สี่ตัวไปนะครับลูกโอเค วงจรเป็นอย่างนี้ จุดนี้จุดจุดที่เอ่อ จุดที่อะไรนะ จุดที่น่าสนใจของข้อนี้ก็คือว่ามันเป็นแบตเตอรี่กระแส แบตเตอรี่กระแสเวลาเราขั้นที่สองขั้นที่สองเราต้องเปลี่ยนเป็น Open Source นะครับขั้นที่หนึ่งเหมือนเดิมเลย ขั้นที่หนึ่งพูดหน่อยครับ short load หา ไอ เอ็น อาจารย์เอาปลดโหลดออกก่อนนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะ short load ตรงนี้นะครับ ไอ เอ็น คือกระแสที่ไหลผ่านจุด เอ บี ไอ เอ็น คือกระแสที่ไหลผ่านจุด เอ บี นักศึกษา สิบสอง หายไหม หายถูกต้องเพราะอะไร ดีมาก เพราะต้องบอกเหตุผลได้นะลูกนะ เพราะว่ามันมีสายลัดวงจรคร่อมอยู่ ใช่ไหมครับ นึกสภาพความเป็นจริงถ้าสายลัดวงจรคร่อมอยู่แบบนี้พอกระแสเดินทางมาถึงจุดนี้มันไม่ไปเลยนะ มันไม่ผ่าน สิบสอง ก็ต้องตัดทิ้งใช่ไหมครับ ตัดทิ้งจากการพิจารณาเฉยๆดังนั้นกระแส ไอ เอ็น ก็คือกระแสที่ไหลผ่าน เจ็ด โอห์ม นักศึกษาอาจารย์จะบอกว่าให้เราต้อนรับแบตเตอรี่กระแสเข้าไว้ เห็นแบตเตอรี่กระแสให้เราดีใจไว้เลย เพราะว่ามันจะคิดง่าย อย่างข้อเมื่อกี้เนี่ย ข้อเมื่อกี้ต้องอาศัยเมตร สามลูปใช่ไหมครับทำกันโอ้โหเต็มกระดานนะครับ แต่ข้อนี้พอเป็นแบตเตอรี่กระแสปุ๊บเราใช้อะไรลูก มัน R ขนานกันใช่ไหมนี่สิบกับเจ็ดเนี่ย ใช่ไหมฮะ พอ R ขนานกันใช้อะไรลูกกฎ การแบ่งกระแสอะไรลูก ไอ เอ็น เท่ากับ อะไร กฎการแบ่งกระแสว่ายังไง ต้องการ ต้องการหา I ผ่าน R ตัวไหนเอา แหล่งจ่ายกระแสตั้งคูณด้วย R ตัว ตรงข้ามหารด้วย R สองตัวบวกกัน ทุกคนกดหน่อยเร็ว หนึ่งจุดห้า คูณสิบได้สิบห้าเนาะ สิบห้าหารสิบเจ็ดลูก ศูนย์จุดแปด อะไรนะครับลูก แปดสอง ต่อจากสอง อ่ะทิ้งได้ อันนี้ทิ้งได้ อะไรนะ แอม อ่ะพักไว้เห็นไหมบรรทัดเดียว บรรทัดเดียวนะครับ ต่อไป ขั้นที่สองพูดหน่อย Open Source หา อาร์ เอ็น ดีมาก ธรรมดาเรา short source ใช่ไหม แต่ short source เราใช้กับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อะไร มึงอย่าพูดจบแค่นี้เนี่ยมันมีแบตเตอรี่กระแสแบตเตอรี่แรงดัน ถ้าถ้าเป็นแบตเตอรี่แรงดันเนี่ยก็คือช็อตใช่ไหมฮะ อ่ะ ทีนี้อาจารย์ลองสมมุตินะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่กระแสมาพร้อมกับแบตเตอรี่แรงดันเราทำไง ถ้ามันมามาด้วยกัน อ่ะ E ตัวไหน E ตัวไหนเป็นแรงดัน เป็น V เป็น E เป็น E เราก็ช็อต E ตัวไหนเป็น เป็นกระแสเราก็ ปลดออกเลย Open เลย โอเคไหมครับคำว่า Open ทุกคนพูดซิ Open Open ตามตามตัวอักษรมันแปลว่าเปิด แต่ว่าตัวนี้เราจะใช้ว่าเอาออกแล้วปล่อยลอย นี่คือมัน Open แบบนี้ไงลูก เห็นมัน Open ไหม Open เนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะหา อาร์ เอ็น ที่จุด เอ บี ครับ เหมือนกับเราเอาโอห์มมิเตอร์มาวัดที่จุด A จุด B นะครับ เราก็จะได้ อาร์ เอ็น ปรากฏว่าเรามองเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า เจ็ด กับ สิบทำอะไรกันครับคราวนี้ เจ็ด กับ สิบทำอะไรกันครับลูกคราวนี้ อนุกรมหรือขนาน อนุกรมหรือขนานฟันธงได้ยังไง ดูจุดต่อระหว่างมัน ถ้ามีจุดต่อระหว่างมันหนึ่งจุด ฟันธง อนุกรม ถ้ามีจุดต่อระหว่างมันสองจุด หัวต่อหัวท้ายต่อท้าย ฟันธง ขนาน นี่หนึ่งจุดนะ ที่นี่ถึงกันไหมฝั่งนี้ ไม่ถึงมีสิบสองมาคั่น ฟันธง คนุกรม เฮ้ย อนุกรม แล้วไปทำอะไรกับสิบสอง เก่งมาก กดมาสิบเจ็ดขนานสิบสอง สิบเจ็ดขนานสิบสอง สิบเจ็ดคูณสิบสองหารด้วยสิบเจ็ดบวกสิบสอง ยี่สิบเก้า เจ็ดจุดศูนย์สามสี่ หน่วยเป็น โอห์ม จากนั้นเราก็มาเข้าวงจรสมมูลนอร์ตันแบบเก๋ๆนะครับ ใส่เข้าไปครับ วงจรเราอาจารย์วาดไว้แล้ว เราใส่แต่ค่าเข้าไปเนาะ ไอ เอ็น เท่าไหร่ครับลูก ศูนย์จุดแปดแปดสอง คูณ อาร์ เอ็น เท่าไหร่ครับลูก เจ็ดจุดศูนย์สามสี่ หารด้วยอะไรครับลูก เจ็ดจุดศูนย์สามสี่ อะไรครับลูก อาร์ แอล อาร์ แอล สี่ เอากดออกมาครับลูก ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ถูกไหม ศูนย์จุดห้าหกสอง ไม่มีห้าใช่ไหม โอเค เขาละเอียดกว่าเรา นะ เราอาจจะปัดทิ้งปัดอะไรปัดขึ้นปัดลงอะไรของเราเนี่ยนะ แต่ก็ทศนิยมสามตำแหน่งก็ดีแล้วลูก ชัดเจนเนาะ พูดสิครับว่าง่าย มันก็ง่ายจริงๆอะดูสิ แต่แต่ต้องวาดรูป ต้องวาดรูปออกมาแล้วก็วิเคราะห์ให้ออก โอเคไหม